เพราะนี่คือภาพพิมพ์ชุดปัตตานีเป็นนักเดินทางชาวดัชที่เข้ามาปัตตานีเมื่อปี 1601 สมัย ใครนะ เอกาทศรถมั้ง1601 น่าจะเป็นสมัยพระเอกาทศรถก็คือ 1601 ถึง 1603เขาชื่อเดบรีเข้ามายุคนั้น แล้วก็ เขาเดินทางเข้ามาปัตตานี มันมีสี่ภาพเป็นภาพชาวดัชเข้ามาที่อ่าวปัตตานีมีภาพการคล้องช้างมีภาพการอะไรลงโทษคนที่กระทำผิดเรื่องชู้สาวแล้วก็ภาพราชินีปัตตานีวันนี้พื้นที่ไม่มีเราก็เอามาให้ดูเพราะวันนี้เราพูดถึงอยุธยาในสายตาฝรั่งอันนี้แซมมาให้เพราะว่ามันมีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นภาพพิมพ์สยามประเทศภาพแรกสุดแต่ในยุคนั้นปัตตานีก็คงจะมีความเป็นอิสระพอสมควรนั่นแหละภาพต่อมาเนี่ยเห็นไหมอันนี้1606อันนี้คือภาพพิมพ์หรือแผนที่อยุธยาเก่าแก่สุด1676สังเกตไหมคือปัตตานีมาก่อนอยุธยาต้อง70 ปี กว่าจะมีการพิมพ์แผนที่อยุธยาเนี่ยหรือภาพมุมกว้าง1676 70 ปีก่อนหน้ามีภาพพิมพ์ปัตตานีแล้ว และนี่ก็คือแผนที่สยามเก่าแก่สุด